คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ดูเพื่อความสนุกสนาน ดูเพื่อเป็นวิทยาทาน และใช้วิจารณญาณในการรับชม นะจ๊ะ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Bigger Bass Bonanza นะครับ ของค่าย Pragmatic Play นะ เราอยู่กันใน Lucky Niki กับทุน 20,000 บาทนะครับ ผมไปดูช่องPALOYเล่นมานะครับ แล้วอยากตามนะ ตารางการจ่ายก็ตามนี้นะครับ เรือแพงสุดนะครับ แล้วก็เบ็ดตกปลานะครับ แล้วก็หยวกกุ้งนะ ก็กล่องเครื่องมือนะครับ แล้วก็เป็นปลานะครับ ไล่ลงมานะครับ ก็คล้ายๆ Big Bass Bonanza นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาคต่อนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอหาราคาที่ถูกใจแป๊บนึงนะ โอเคครับ 168 บาทครับ ไปครับ ก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ เขากดเองหรือว่า ควรจะตั้งออโต้ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวผมขอรัวสัก 5,000 นะ ไม่จริงใช่ไหมเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยมาดิเพื่อน ขอ โอ้ย ผมเล่นนะมันไม่ง่ายนะเกมเนี้ย ไม่ใช่ว่าผมไม่ลองครับ ตอนมันเข้ามาตอนแรกเลยอะผมมาลองแล้วนะ ก็ไม่ได้ฟรีเกมเลยนะครับ เสริมกลับไปพึ่งภาคแรกนะครับแบบนี้ เพิ่มนิดเดียวก็พอ รายจ่ายก็น้อยนะ เออ ไม่ผมลุ้นแค่รอบเดียวเองมั้ง สองรอบสามรอบประมาณ3รอบครับ เอาเลย ผมว่าผมโดนเอาไหม เอ้ยมันก็เกินไปบางทีอะ เล่นยังไงให้แตกวะ มาเด้ โอ้ย ไม่รอดดูอาการแล้วอะ ไม่รอดแต่ไม่ลดบอกเลย ถ้าลดก็ได้คืนยากนะครับ มาเล่นแทนที่จะได้กำไรครับต้องมานั่งตามทุนนะ <coughs> มาหน่อยเพื่อน ไอ้เวรเอ้ยแม่งกว่าจะมา มันจะหมดอยู่แล้ว โอ้ยโหดร้ายเหลือเกิน ให้มันเฟี้ยวเหมือนชุดที่ใส่หน่อย อ้าว มาเป็นคนตกปลาไม่มีปลาให้ตกนะครับ โอ้ยดูมัน มีปลาไม่มีคนนะครับ เอาไง ให้เข้ามาทำมะเขืออะไรเนี่ย โอ้โหสุดยอดเพื่อน เรียบร้อยแน่เลยว่ะ เกมเกลือครับ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เอาเฮ้ย แบบนี้ก็ได้วะ ไอ้ผมไม่เคยได้นะ ที่มีตะขอลงมาเกี่ยวอ่ะ หรือว่ามันเป็นเฉพาะของภาคนี้ก็ไม่รู้นะ ได้มาที่ 9,954 บาทนะครับ ก็ยังตามทุนอยู่นะฮะ ไปต่อครับ เอาเว้ย ราคานี้มาดีนะ เข้ารอบ2นะครับ เบ็ด 252 บาทมาดีนะ ตอนแรกผมเบ็ดไอ้100กว่าบาทเนี่ยไม่มาเลยนะ ขอกำไร10,000เดียวก็เลิกแล้ว จะเกลือเหมือนเดิมไม่ได้นะเพื่อน โอเค ดีกว่ารอบแรกเยอะครับ 8,946 นะ สวย 5,040 บาทครับ ตอนนี้ไม่ได้ ผมว่าหมดละ เหมือนเดิมเลย คือไปคูณ2ไม่ได้นะครับ โอ้ยได้ครับ โอ้ยนึกว่าอดแล้วนะ โอเคผมว่าผมได้กำไรแล้วนะ จบฟรีเกมนี้ผมเลิกนะครับ ไม่ไปต่อแล้วนะ มันได้น้อยจังวะ ไอ้ปลาคูณ2เนี่ย 6,552 นะครับ เอาเงียบเพื่อน มาได้แค่นี้นะฮะ ไม่ต้องหวังว่าจะถึงคูณ10นะ เบ้ารัวๆครับผม เรียบร้อยฮะ ได้มา 27,720 บาทนะครับ ผมหมุนตาหนึ่งโอเคเท่ากับว่าได้กำไรมาเท่าตัวนะ ลงอีกปะล่ะเพื่อน อยากลงก็ลงเลยไม่ต้องอาย นะผมขอปัดเศษอีก1,000 กว่าบาทนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเผื่อมันได้อีกรอบนึงนะ เหมือนมันมาดีนะครับ252นะ ลายนี้ไม่จ่ายครับผม โอเคครับก็ ผมมีทุนมา 20,000 นะ ก็จะกลับว่าได้กำไรมา 20,000 นะครับก็ขอเลิกแล้วกันครับไม่อยากไปต่อนะเมื่อกี้เกือบจะหมดแล้วก็ ขึ้นมาได้นะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบเกมนี้คลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปหน้าที่ผมจะลงนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ